เพื่อสอดส่องค้นลึกเข้าไปในห้วงอวกาศ หน่วยงานด้านดาราศาสตร์ทั่วโลกจึงสร้างกล้องโทรทรรศน์ต่างๆ มาช่วยเป็นดวงตาแทนดวงตาของมนุษย์ โดยปกติแล้วมนุษย์จะมองเห็นได้แค่ช่วงคลื่นแสงที่ตาเห็นเท่านั้น ดวงตาหรือกล้องโทรทรรศน์ที่ว่านั้นมีระดับการมองเห็นที่เกินกว่านั้น มันสามารถตรวจจับแสงทุกประเภท ขึ้นอยู่กับการออกแบบการใช้งานของกล้อง เราสามารถตรวจจับได้ตั้งแต่คลื่นวิทยุไปจนถึงรังสีแกมมา การใช้ข้อมูลจากช่วงคลื่นที่หลากหลายนี้ช่วยให้เราเข้าใจวัตถุในอวกาศ ตลอดจนวิวัฒนาการของเอกภพมากยิ่งขึ้น ช่วงคลื่นที่หลากหลายเกิดจากรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พลังงานที่รังสีแผ่ออกมาจากคลื่นนี้ขึ้นอยู่กับระยะห่างระหว่างจุดสูงสุดของคลื่นหรือความยาวคลื่น โดยทั่วไปแล้วยิ่งความยาวคลื่นสั้นพลังงานของรังสีก็จะยิ่งสูง รังสีแกมมามีความยาวคลื่นน้อยกว่า 10 ล้านล้านส่วนเมตร ส่วนนี้คือขนาดประมาณนิวเคลียสของอะตอม รังสีแกมมาจึงมีพลังงานสูงมาก ในทางกลับกันรังสีอื่นๆมีความยาวคลื่นมากกว่านั้นก็จะยิ่งมีพลังงานต่ำลง อย่างแสงที่มองเห็นได้ด้วยตามนุษย์นั้นก็มีความยาวคลื่นประมาณขนาดเล็กกว่าเซลล์แบคทีเรียนิดหน่อย ในขณะที่คลื่นวิทยุอาจมีความยาวคลื่นได้ถึงมากกว่า 100 เมตรซะอีก ดังนั้นขอบเขตที่เรามองเห็นได้นั้นจึงเรียกได้ว่าน้อยยิ่งกว่าน้อยค่ะ หากเราสามารถตรวจจับคลื่นเหล่านี้ได้หลายช่วงก็จะทำให้เรายิ่งเห็นสิ่งต่างๆได้มากขึ้น บรรดากล้องโทรทรรศน์ทั้งหลายจึงถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยแนวคิดที่ว่านี้เองค่ะ อย่างกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลก็จะเน้นการสังเกตการคลื่นแสงในช่วงที่ตามองเห็น กล้องโทรทรรศน์อวกาศสปิเซอร์จะตรวจจับรังสีอินฟราเรด และสำหรับกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรานั้นก็เป็นกล้องที่ใช้สังเกตการคลื่นในช่วงรังสี X หรือ X-ray ดังนั้นเมื่อนำข้อมูลจากกล้องต่างชนิดกันมาประมวลเป็นภาพ ก็จะทำให้ได้ภาพและสีสันที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป สำหรับการใช้งานกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรานักดาราศาสตร์ได้นำไปใช้รวบรวมข้อมูลของวัตถุประเภทต่างๆหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซี่ เศษซากของซูเปอร์โนวา ดวงดาวและเนบิวลาดาวเคราะห์ กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2542 มีส่วนในการปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับเอกภพของนักดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก เนื่องจากสามารถค้นหาและศึกษาแหล่งกำเนิดของรังสี X ได้ นักดาราศาสตร์มักนำข้อมูลที่ได้มาประมวลผลร่วมกับข้อมูลของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลและกล้องโทรทรรศน์อวกาศสปิเซอร์ทำให้ได้ข้อมูลที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้ GrandMaster TV ได้รวบรวมภาพวัตถุสุดตระการตาจากห้วงอวกาศ โดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรามาให้รับชมกันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ภาพนี้คือภาพจุดจบการระเบิดของระบบดาวคู่ที่เรียกว่า R Aquarii ห่างจากโลกประมาณ 650 ปีแสง เป็นระบบดาวคู่ที่มีสมาชิกดวงหนึ่งเป็นดาวยักษ์แดง หรือประเภท Mira Variable ซึ่งเมื่อสิ้นอายุขัยดาวประเภทนี้จะสูญเสียมวลไปกว่าครึ่ง เกิดการยุบและขยายตัวที่ส่งผลให้ดาวมีความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ถึง 1,000 เท่า ส่วนสมาชิกอีกดวงก็คือดาวแคระขาว เป็นซากของดาวฤกษ์ที่เผาผลาญพลังงานไปจนหมด ดาวแคระขาวจะถูกดูดกลืนมวลสารของดาวยักษ์แดง กระบวนการนี้จะก่อให้เกิดการระเบิดใหญ่ที่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกสู่ห้วงอวกาศที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา ก่อให้เกิดกลุ่มแก๊สและเมฆฝุ่นสาดกระจายเป็นวงกว้าง เกิดความปั่นป่วนและสร้างคลื่นกระแทกกับสสารที่อยู่รอบๆ โดยพื้นที่สีม่วงในภาพแสดงถึงช่วงคลื่นรังสี X จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา พื้นที่สีแดงและสีน้ำเงินแสดงถึงช่วงคลื่นอินฟราเรดใกล้ และช่วงแสงที่ตามองเห็นจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ภาพนี้คือภาพแคสซิโอเปีย A เป็นเศษซากซูเปอร์โนวาที่หลงเหลือจากการระเบิดของดาวฤกษ์มวลมาก เป็นหนึ่งในวัตถุในห้วงอวกาศลึกที่โด่งดังและมีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ห่างจากโลกประมาณ 11,000 ปีแสง พื้นที่สีม่วง สีน้ำเงินและสีขาวในภาพเป็นข้อมูลในช่วงรังสี X จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา ผสานกับข้อมูลช่วงคลื่นวิทยุจากกล้อง VLA ส่วนพื้นที่สีส้มเป็นข้อมูลในช่วงแสงที่ตามองเห็นจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล จากการผสานข้อมูลในหลากหลายช่วงคลื่นนักดาราศาสตร์สามารถระบุองค์ประกอบต่างๆภายในกลุ่มเมฆแก๊สเหล่านี้ได้ ซึ่งเผยให้เห็นว่าการระเบิดได้ปลดปล่อยกำมะถันออกมาเป็นมวลมากกว่า 10,000 เท่าของมวลโลก ซิลิคอน 20,000 เท่าของมวลโลก เหล็ก 70,000 เท่าของมวลโลก และออกซิเจนถึง 1 ล้านเท่าของมวลโลก ผลจากการศึกษานี้เป็นฐานข้อมูลสำคัญสำหรับการศึกษาวิวัฒนาการในช่วงชีวิตสุดท้ายของดาวฤกษ์ รวมถึงช่วยให้สามารถคาดการณ์วิวัฒนาการของดาวฤกษ์ดวงอื่นๆที่มีลักษณะใกล้เคียงกันกับดาวฤกษ์ต้นกำเนิดของซูเปอร์โนวาแห่งนี้ ภาพนี้คือภาพ PSR B2224+65 เป็นซากดาวฤกษ์มวลมากที่สิ้นอายุขัยแล้วยุบตัวลงกลายไปเป็นดาวนิวตรอน พื้นที่เส้นสีชมพูเกิดจากการแผ่รังสี X ที่พุ่งออกมาตามแนวขั้วของดาว รวมถึงยังเป็นวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ที่กำลังล่องไปในอวกาศด้วยความเร็วสูงถึง 1,600 กิโลเมตรต่อวินาที ผลจากการเคลื่อนที่ได้สร้างร่องรอยระหว่างดวงดาวที่สวยงามขึ้น เกิดเป็นแนวพื้นที่สีน้ำเงินบริเวณด้านขวาของนิวตรอน มีลักษณะที่คล้ายกับกีตาร์จึงเรียกบริเวณนี้ว่าเนบิวลากีตาร์นั่นเอง ภาพนี้คือภาพอเบล 2597 ค่ะ เป็นกระจุกกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยกาแล็กซี่หลายพันแห่งที่มีความเชื่อมโยงและปฏิสัมพันธ์กันด้วยแรงโน้มถ่วง ห่างจากโลกประมาณ 1,000 ล้านปีแสง การศึกษากาแล็กซี่แห่งนี้ในหลากหลายช่วงคลื่นช่วยให้นักดาราศาสตร์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของหลุมดำมวลยิ่งยวดหรือ Supermassive Black Hole ที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ได้มากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้นักดาราศาสตร์ได้พบหลักฐานการปลดปล่อยโมเลกุลของแก๊สพลังงานสูงออกมา เป็นผลมาจากหลุมดำยักษ์ดึงดูดมวลสารรอบๆเข้ามา มวลสารบางส่วนจะตกลงสู่หลุมดำ บางส่วนจะถูกพ่นออกไปรอบๆ เกิดเป็นแนวแก๊สร้อนพลังงานสูง จากนั้นเมื่อแก๊สเย็นตัวลงก็จะถูกดึงดูดเข้าสู่หลุมดำอีกครั้ง คล้ายกับน้ำพุในอวกาศ แนวการไหลของสสารร้อนและเย็นเคยถูกตรวจจับด้วยเครื่องมือ2ชิ้นที่แตกต่างกัน จากนั้นข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราได้เผยให้เห็นว่าการไหลของสสารนั้นเกิดขึ้นในกระบวนการเดียวกัน จากภาพพื้นที่สีน้ำเงินเป็นข้อมูลในช่วงคลื่นรังสี X จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา ส่วนพื้นที่สีส้มและสีแดงเป็นข้อมูลช่วงคลื่นแสงที่ตามองเห็นจากกล้อง DSS และกล้อง LCO ตามลำดับ ภาพนี้เป็นภาพกาแล็กซี NGC 4490 เป็นผลลัพธ์จากการชนกันของสองกาแล็กซี การศึกษาในหลากหลายช่วงคลื่นบ่งบอกว่าบริเวณใจกลางของกาแล็กซีมีหลุมดำมวลยิ่งยวดถึง2แห่ง โดยหลุมดำแห่งแรกนั้นตรวจจับได้ในช่วงแสงที่ตามองเห็น ส่วนอีกแห่งตรวจจับได้จากช่วงคลื่นวิทยุและคลื่นอินฟราเรดเท่านั้น ซึ่งนักดาราศาสตร์ก็คาดการณ์ว่าในอนาคตหลุมดำทั้งสองจะรวมตัวกัน กลายเป็นหลุมดำที่มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า พื้นที่สีม่วงในภาพนี้เป็นข้อมูลในช่วงรังสี X จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา และพื้นที่สีแดงเขียวและน้ำเงินนั้นเป็นข้อมูลช่วงแสงที่ตามองเห็นจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล แสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้ NGC 4490 เคยมีการเฉี่ยวชนกับกาแล็กซีขนาดเล็ก NGC 4485 ส่งผลให้เกิดการก่อตัวของดาวฤกษ์ที่แสดงในพื้นที่สีแดง นี่คือภาพของอีตาคารีนา อีตาคารีนาประกอบด้วยดาวฤกษ์มวลมาก2ดวงที่โคจรใกล้กันมาก ในภาพนี้มีข้อมูล3ประเภทรวมกัน ได้แก่ข้อมูลแสงจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล ซึ่งปรากฏเป็นสีขาว รังสีอัลตราไวโอเลตจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเช่นกัน โดยมันปรากฏเป็นสีฟ้าอ่อนๆ และรังสี X ที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราจะเป็นสีม่วง หากถามว่าดาวดวงใดในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาเป็นรายต่อไป นักดาราศาสตร์เองก็ไม่แน่ใจนัก แต่ก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าหนึ่งในนั้นน่าจะมีอีตาคารินาอยู่ด้วย โดยการระเบิดของดาวดวงนี้ก่อนหน้านี้ส่งผลให้เกิดวงแหวนร้อนจัดของรังสี X ที่พวยพุ่งออกมาจากก๊าซ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2.3 ปีแสงล้อมรอบดาวทั้งสอง ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำขึ้นมากในปัจจุบัน คาดว่าเราคงจะได้เห็นภาพงามๆจากห้วงอวกาศแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนค่ะว่า GrandMaster TV จะรวบรวมภาพความงดงามจากห้วงอวกาศเหล่านั้นมาให้ทุกคนได้รับชมอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเสมอมานะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว